ทริคดีๆสำหรับการเป็นนิสิตนักศึกษาสำหรับทุกมหาลัยสำหรับผมผมคิดว่าคือการแจกควยให้ผู้บริหารบ่อยๆ
อย่างไรก็ตามเรื่องของม็อบ3นิ้วเรื่องของเนติวิทย์ คงเป็นบทเรียนเนติวิทย์เกี่ยวข้องกับกลุ่มแอนตี้ลิสแอมเนสตี้ด้วย นะครับเนติวิทย์เกี่ยวข้องกับม็อบ3นิ้วด้วยเนติวิทย์เป็นประธานองค์การนักศึกษาด้วยนะครับคราวนี้ก็ถูกถอนไปทีละอันทีละอันทีละอันนะครับสังเกตให้ดีคนที่อยู่เบื้องหลังผู้ให้การสนับสนุนระดับแกนนำเนติวิทย์ก็โดนไปแล้วหลายคดีคดีนี้เป็นการรัฐประหารหรือไม่ไม่ใช่เป็นการรัฐประหารนะครับเป็นไปตามหลักระเบียบของมหาวิทยาลัยและเป็นไปตามคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญนะครับผูกพันทุกองค์กรส่งผลทำให้เนติวิทย์ถูกปลดนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube แล้วก็ทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจคงหนีไม่พ้นเรื่องของเนติวิทย์นะปรากฏว่าตอนนี้มหาวิทยาลัยจุฬาได้มีการปลดออกจาก องค์การบริหาร สโมสรจุฬามหาวิทยาลัยหรืออบจ.ได้สรุปว่าได้สั่งปลดเนติวิทย์พ้นจากนายกอบจ.แล้วนะครับล่าสุดเนติวิทย์ก็มีการเคลื่อนไหวไปดูในเชิงปรากฏการณ์เรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้นแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ทริคดีๆสำหรับการเป็นนิสิตนักศึกษาสำหรับทุกมหาลัยสำหรับผมผมคิดว่าคือการแจกควยให้ผู้บริหารบ่อยๆเป็นประจำและเป็นกิจวัตรประจำวันและเป็นกิจลักษณะนะครับผมควยฮะเห็นไหมฮะว่าชุดผมเนี่ยเสื้อผมเขียนว่าอะไรหลายคนก็มีโอกาสได้เห็นเสื้อตัวนี้นะครับหลายคนก็ยังไม่มีโอกาสก็ ให้รับรู้ตรงกันนะครับว่ามันเขียนว่าควย ควยที่ไม่ได้แปลว่าคอยวัคซีนอยู่ควยที่ไม่ใช่คลิปวิเคราะห์แยกแยะแต่คือควยที่เรามีไว้แจกให้กับผู้บริหารหรือใครก็ตามที่ใช้อำนาจในทางที่กดขี่และขูดรีดเรา ทำไมเราต้องแจกควยให้กับผู้บริหาร เพราะ ผู้บริหารเนี่ย เขาใช้อำนาจ สูงสุดในมหาวิทยาลัยนะเขาเป็นคนจัดการทุกอย่างเขาเป็นคนกำหนดทุกอย่างแต่เขาไม่ใช่เจ้าของมหาวิทยาลัยนะครับ เจ้าของมหาวิทยาลัยคือทุกคนที่อยู่ในมหาวิทยาลัยซึ่งผมก็คิดว่าคงจะเป็นกันทุกมหาวิทยาลัยคือนิสิตนักศึกษาคือประชากรส่วนมาก ดังนั้นเสียงของนิสิตนักศึกษามันจึงต้องดังที่สุดสำคัญที่สุดแต่ผู้บริหารด้วยความที่เขาเป็นคนมีอำนาจและเราก็เสือกไม่ได้เป็นคนเลือกเขาไปด้วยนะครับก็เหมือนนายกของบางประเทศ ดังนั้นเราก็ต้องส่งเสียงของเราให้ดังๆให้แรงๆเพื่อให้เขารู้ว่าเรามีตัวตนนะและไม่ใช่แค่มีตัวตนเราจ่ายเงินให้คุณไปบริหารมหาวิทยาลัยเพราะมีเราเข้าเรียนมันจึงมีมหาวิทยาลัยอยู่ดังนั้นผู้บริหารจะต้องทำตามเสียงของนักศึกษาต้องฟังเสียงนักศึกษา การที่เราแจกควยให้เขาบ่อยๆนะฮะ มันก็จะทำให้เขา ตระหนักนะครับทำให้เขาตระหนักตลอดเวลาว่าทุกการกระทำที่เขาจะทำกับมหาวิทยาลัยมีสายตาของนักศึกษาที่จับจ้องอยู่และไม่ได้จับจ้องอย่างเดียวพร้อมที่จะวิพากษ์วิจารณ์อย่างตรงไปตรงมาพร้อมที่จะตรวจสอบและกดดันโดยที่ไม่สนใจด้วยว่าคุณเป็นใครคุณเป็นคณบดีคุณเป็นอธิการบดีหรือต่อให้คุณเป็นนายกรัฐมนตรีอะไรก็ได้ นะครับผมในชีวิตผมที่ผมใช้ชีวิตเป็นนักศึกษามาร่วม4 ปีเนี่ยผมก็รู้สึกว่าผมแจกควยให้กับผู้บริหารเป็นประจำนะฮะแล้วก็ไม่ใช่แค่ผมนะครับผมรู้สึกว่าคนรอบตัวผมที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็แจกควยให้กับผู้บริหารเป็นประจำ
สาเหตุหลักๆก็มีการเชิญม็อบนะที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มขบวนการล้มเจ้าหลังจากคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญระบุว่าการเคลื่อนไหวของคณะราษฎรหรือเยาวชนปลดแอกเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขถ้าตามกฎหมายคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญผูกพันไปทุกองค์กร นั่นหมายความว่านะครับ การที่มีการตั้งกรรมการสอบสวนของมหาวิทยาลัยจุฬาขึ้นมาเพื่อสอบสวนในกรณีดังกล่าวว่าเป็นการกระทำความผิด นะครับย่อมส่งผลทำให้เกี่ยวพันนะครับ กับเรื่องที่พฤติกรรมของเนติวิทย์ที่ทำหลายครั้งและไม่ใช่ครั้งแรกนะครับหลายต่อหลายครั้ง นะครับกับม็อบ3นิ้วนะครับจนสุดท้ายก็มีคำพิพากษาแต่ประเด็นนี้ยังไม่จบฮะเนติวิทย์มองว่าเรื่องเขาเองเนี่ย ถูกรัฐประหาร เนติวิทย์ก็ได้โพสต์ข้อความว่าวันนี้ผมได้เข้ารับทราบคำสั่งของพรชัยภูประเสริฐรองอธิการบดีที่ได้ตัดคะแนนพฤติกรรมผมและอุปนายก1คนขององค์การสโมสรนักศึกษามหาวิทยาลัย นะครับจุฬาเนื่องจากผมเชิญเพนกวินรุ้งและ อาจารย์ปวิน มา กล่าวต้อนรับนักศึกษาใหม่ในการปฐมนิเทศคำสั่งนี้ทำให้ผม หมดคุณสมบัติที่จะดำรงตำแหน่งเป็นนายก สโมสรนิสิตนักศึกษาของจุฬาโดยทันทีหรืออีกในหนึ่งผมถูกผู้บริหารก่อรัฐประหารแล้วพวกเขาไม่สนใจใยดีต่อคะแนนเสียงของนิสิตนักศึกษากว่าหมื่นคนที่เลือกผมมาทำหน้าที่แสดงให้เห็นชัดเจนว่าผู้บริหารของมหาวิทยาลัยอันทรงเกียรตินี้ไม่เคารพหลักเสรีภาพและประชาธิปไตย นะครับเขาก็พรรณนาไปสารพัดนะครับในขณะที่ รองอธิการบดีชื่อพรชัยภูประเสริฐได้เซ็นคำสั่ง ลงโทษ เกิดขึ้นนะครับประเด็นที่น่าสนใจคือ ตกลงการกระทำแบบนี้นะครับของ มหาวิทยาลัยของฝ่ายบริหารของมหาวิทยาลัยจุฬาเป็นการรัฐประหารหรือไม่ตามที่เนติวิทย์บอกนะครับ การรัฐประหารคืออะไรก่อนการรัฐประหารคือการนำกำลังทหารเข้าทำการยึดอำนาจฝ่ายบริหาร นะครับปัจจุบันเนติวิทย์ไม่ได้โดนยึดอำนาจ โดยฝ่ายบริหารนะครับโดยใช้กำลังทหารจึง ไม่ใช่ เป็นการรัฐประหารเนติวิทย์ทำอะไรทำผิดระเบียบของมหาวิทยาลัยนะครับเป็นกฎภายในของมหาวิทยาลัยนั่นหมายความว่า นะครับ เมื่อกระทำความผิดดังกล่าวก็มีการตั้งกรรมการสอบสวนกรรมการสอบสวนก็ชี้การกระทำความผิดจึงพ้นจากตำแหน่งทันที นะครับนั่นคือประการแรกก็คือไม่ได้ถูกรัฐประหารถามว่าการกระทำของเนติวิทย์ ถูกฝ่ายบริหารก่อรัฐประหารแล้วไม่สนใจใยดีต่อคะแนนเสียงของนิสิตกว่าหมื่นคนเป็นอำนาจของฝ่ายบริหาร นะครับถามว่าการกระทำของฝ่ายบริหารไม่เคารพหลักเสรีประชาธิปไตยหรือไม่คนละเรื่องเลย เสรีประชาธิปไตยคือสิทธิเสรีภาพที่ต้องอยู่ในกฎระเบียบนะครับอยู่ใต้กรอบระเบียบกฎและกฎหมายในประเทศนั้นๆนะครับประเด็นแรก ผิดระเบียบของมหาวิทยาลัย ในองค์กร นะครับ ประการที่2เป็นตัวแปรต้นเลยนะครับศาลรัฐธรรมนูญได้มีการวินิจฉัยถึงการกระทำของบุคคลดังกล่าว นะครับว่าเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขนะครับสองประการนี้ นะครับ สะท้อนให้เห็นชัดเจน นะครับสะท้อนให้เห็นชัดเจนว่า มีการกระทำความผิดในรูปแบบไหนผิดส่วนไหนบ้าง นะครับอย่างไรก็ตามเรื่องของม็อบ3นิ้วเรื่องของเนติวิทย์ คงเป็นบทเรียนเนติวิทย์เกี่ยวข้องกับกลุ่มแอนตี้ลิสแอมเนสตี้ด้วย นะครับเนติวิทย์เกี่ยวข้องกับม็อบ3นิ้วด้วยเนติวิทย์เป็นประธานองค์การนักศึกษาด้วยนะครับคราวนี้ก็ถูกถอนไปทีละอันทีละอันทีละอันนะครับสังเกตให้ดีคนที่อยู่เบื้องหลังผู้ให้การสนับสนุนระดับแกนนำเนติวิทย์ก็โดนไปแล้วหลายคดีคดีนี้เป็นการรัฐประหารหรือไม่ไม่ใช่เป็นการรัฐประหารนะครับเป็นไปตามหลักระเบียบของมหาวิทยาลัยและเป็นไปตามคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญนะครับผูกพันทุกองค์กรส่งผลทำให้เนติวิทย์ถูกปลดนั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ที่นี้คือแหลมทองทรัพย์เนืองนองของเราเผ่าไทย ได้นาเขียววิไลประชา ไทยรักเพียงชีวา ศาสนาดังฝนช่ำพุทธธรรมน้อมนำสุภา อีกองค์พระราชาขวัญชีวาฟ้าเบิกบานสุขสราญชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจ พาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน หากแม้นใครแฝงเข้าพ้องไทยเราก็คงแหลกลานอกตรมน่าสมสารสุขสรานมาลายไปสิ้น ต้องรักในเสรีสามัคคีรักแดนแผ่นดิน ตั้งใจหาทำกินทรัพย์ในดินฟ้าประทาน
สุขสราญชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจ พาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน เหล่าร้ายลัทธิชั่วแสนเมามัวมิพึงต้องการ หากใครหมายร้อนรานเหล่าคนพาลนั้นจงระวัง จะพร้อมกันรุกไล่ของเราไทยทุกคนเกลียดชัง พึ่งรวงหวงรวงรังเหมือนดังเราหวงแผ่นดิน สุขสราญชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน เหล่าร้ายลัทธิ ชั่วแสนเมามัวมิพึงต้องการหากใครไม้ร้อนรานเหล่าคนพาลนั้นจงระวัง จะพร้อมกันรุกไล่พ้องเราไทยทุกคนเกลียดชัง พึ่งรวงหวงรวงรังเหมือนดังเราหวงแผ่นดิน สุขสราญชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน สุขสราญชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน อย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน อย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน